ตามคำท้านะครับสำหรับคุณอานนท์นะครับ วันนี้จัดกันทั้งครอบครัวนะครับ เราจะบริจาคให้กับ มูลนิธิไทยพัฒนานะครับจำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับ พร้อมไหมลูกพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหมครับ พร้อมนะ เอาขอไปลูกเอานับเร็ว
1 2 1 2
รอลูก รอลูก โอ้ย ท้านะครับคนที่หนึ่ง เป็นพี่ที่ทำงานนะครับ สวยที่สุดใน SME นะครับคุณนายนานะครับ คุณนายนาเนื่องจำนงนะครับ คนที่สองนะครับ เป็นเพื่อนสมัยเรียนคนชายนะครับ คุณสุชยา เลิศกิจศิริรัตน์นะครับหรือคุณนายนาทองทาสีนะครับ คนที่สามนะครับ คนที่สามนะครับเป็นเพื่อนสมัยเรียนปรีชานะครับ คุณเจษฎาผลสวัสดิ์นะครับ รับคำท้านะครับภายใน2วันนะครับให้เวลา2วัน สวัสดีครับ บาย